โตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยงปุริปามริมันเทิมเจียโฮมเบ สังฆปีเสสังฆา สันปันตุมเปเตมนาสังฆังตังเสเอเส แสดงว่าผีร้ายตัวเนี่ย มันบ่แม่นผีธรรมดา มันสิต้องเป็นผีตายโหงแน่ๆ <laughs> เจ้าจงออกจากร่างคนคนนี้เดี๋ยวนี้ เจ้าสิออกบ่ <laughs> บ่ยอมออกบ่ ต้องเจอไม้แส้อาคมของอาจารย์ สิออกบ่ บ่ออก <laughs> ออกไหม
พี่หาญเจ็บไหม
ออกบ่ มันดื้อแท้ๆ บ่ยอมออก จังซี่เจ้าต้องเจอน้ำมนต์ของอาจารย์ ดื้อแม่นบ่ <laughs> บ่ย้านอาจารย์บ่ ผีตัวนี้มันเป็นผีโหงร้าย บ่ยอมออกจากร่าง ต้องเจอน้ำมนต์ของอาจารย์ สมพงษ์แกเที่ยวปัสสถานผู้ชอบเที่ยง จะออกไหม
โอ้ย ข้าหนาว
ออกบ่
หนาว
ออกไป
โอ้ย
เดี๋ยวนี้ หนาว ได้โอกาส
หนาว
<laughs> หนาวสั่นสะบั้นเลยแม่นบ่ มึงต้อง หนาว เจ้ามาจากไส
โอ้ ข้ามาจากป่า
มาจากป่าใช่ไหม ยังดื้อยังด้านบ่ยอมออก ต้องเจอผ้ายันต์ของอาจารย์ เจ้าจะออกไหม สิออกบ่
โอ้
พี่หาญ พี่เป็นยังไงบ้าง พี่หาญ ผัวฉันหายแน่ๆ นะ
สนิทเรียบร้อย
กำนันพี่หานหายแล้ว
ต้องขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมาก
ขอบคุณอาจารย์มากนะ
นี่ถ้าไม่ได้อาจารย์ไอ้หานคงตายแน่
มันต้องจังสี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ยังเอาไม่อยู่อีกเหรอวะ
นี่พ่อกำนัน ข้าได้ข่าวมาจากเด็กเลี้ยงควายอ่ะ
เออ
เขาบอกมีพระดีมาอาศัยอยู่ท้องนาบ้านเรานี่เอง
ท้องนาไหนท้องนาปลายนานู่นน่ะเหรอ
ปลายนาบ้านเรานี่แหละได้ข่าวว่าเป็นพระมาจากแดนพนมดงรักอ่ะ เห็นเขาเรียกลูกตะเบาะ แต่มีวิชาอาคมแก่กล้านะ
ลูกตะเบาะ
เออ
มาจากพนมดงรัก
ใช่
เฮ้ยก็ดีสิวะ
อ้าว
อย่างนั้นเองพาข้าไปดิ
ได้เลยเด่นจัดให้
อยู่ที่ไหนเวลานี้อยู่ที่ไหน
เถียงนาตรงนู้นน่ะ
เหรอไปเลยไปเลยไปเลยครับไป ไอเดน เอ็งแน่ใจเหรือวะ เอ็งนี่พูดมากซะจนข้าไม่อยากจะเชื่อถืออะไรแล้วเอ็งแน่ใจเหรือวะว่าพระอะไรวะมาจำวัดอยู่ที่ กระท่อมเขียงนาเนี่ย ฮะ
จะโมสงสัยอยู่นะพ่อกำนันป่านนี้ท่านฉันเช้าเสร็จแล้วไปรีบไป
กูละแปลกใจจริงๆนะเนี่ย
รีบไปเถอะนะ
เอาไป ไอเดน
ครับผม
ที่นี่แหละว่าที่เองบอกว่าหลวงตาบอจำวัดอยู่
ครับพ่อกำนัน
มึงดูดิกูไม่เห็นแม้แต่เงาเลยเนี่ย
อ้าว
เอ๊หรืออาจจะไม่ใช่กระท่อมหลังนี้ก็ได้พ่อกำนัน
เออ
ถ้าหลังนี้ไม่อยู่สงสัยอยู่กระท่อมหลังนู้นไปพ่อกำนัน
เออไป
ไม่เห็นมีเลยพ่อกำนันผู้วิเศษที่ว่านะ
ไอ้แดง
จ๋า
เอ็งไปฟังใครมาวะว่ามีผู้วิเศษมาจำวัดอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้
โอ้ยเด็กเลี้ยงควายมันบอกแล้วเขาก็ลือทั้งหมู่บ้านนะพ่อกำนัน
เด็กเลี้ยงควาย เอาอย่างนี้ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่ง เผื่อว่าเราจะได้พบท่าน ดีไหม กลับดิ
กลับเลย
เอาเอ็งพาข้ามาเอ็งก็พาข้ากลับดิ
กลับเลยเหรอ
ไป เดี๋ยวพอ
พร้อมพร้อม
เดินชิ้นใหญ่มากเลยเหนียว
เดินมาพี่
เนื้อไข่ยังไงเหนียวไหมอ่ะ เดี๋ยวหรอแถมคนขายด้วยนะ เอา2 โล
จำละ5 บาท เดินมามั่งก็ได้เดินกลับมา กำลังเดินมาเหมือนเดินแล้วก็เดินกลับมาไม่มีร้าน
มีอะไรบ้างเนี่ย
เอาเดินพ่อ เดินเลยเด็กเล่นกันเด็กเล่นกันเล่นกันหยอกกันเล่น เห็นพระ นะครับขายยังไงครับ ดูทุกแผงเลยดูเนื้อดูผักเล่นกันต่อพ่อก็เดินดูได้มาตลาดพ่อใหญ่เดินดูได้เลยเราขายใหญ่ที่นี่ครับ เจ้าของหมู่บ้าน
แค่นั้นแหละ
ไม่มีเหรอคะ นี่อะไร
จัตตารโอธรรมาติอายุวันโนสุขัง พลัง
มีอะไรใส่ไหมมีอะไรใส่
5 4 3 2
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามา นั่งนะครับนั่งมือนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปหน่อยไปนั่งใกล้ป้าก็
จัตตารโอธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง
เดินไปนั่ง ข้างหลังเดินมาข้างหลังเดินมาอ๋อจะคุยเขาดิคุยเรื่องงานเว้ย พูดเพราะที่สุดในโลกแล้วนะเนี่ยตองอ่ะไม่เคยด่าสักคำ
จัตตารโอธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง จัตตารโอธรรมาติอายุวันโนสุขังพลัง
เดินนั่งหัวเลยครับ
ขายอะไรจ้า มีอะไรบ้างจ้า มะพร้าวนี่ขายไง
ถอยหน่อยถอยหน่อยออกหน่อยถอยหน่อยออกไปนี่
หวานนะจ๊ะ ไก่นะพี่ก็ไก่มานะ
ไปนู้นนะครับกล้องอยู่ทางนู้นครับก็อยู่ด้านขวา
ค่ะใช่ค่ะแบบกุ้งค่ะสดๆใหม่ๆเลยค่ะ แค่นี้แหละไปทำอะไรเอ่ยเดี๋ยวกินด้วยดีกว่า
เผ็ดไหมคะ
สดๆค่ะ
เอาตังใจ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
อันหนึ่งที่บาท
ไปไหน
เดี๋ยวซื้อเนื้อไปแกงก่อน เนื้อหน่อย หน่อยสิ ตรงนี้หน่อยนี่ตรงนี้เอาตรงนี้นะ ตรงนี้ใช่ไหมไม่เหนียวใช่ไหม
ยังไงเนี่ยตอนเย็น
นะนี่แก
ได้อะไรเยอะแยะเลย
ตำน้ำพริกเห็นไหม เดี๋ยวนะสั่งไว้นะเดี๋ยวป้ามาเอานะ
ลูกสาวค่ะลูกสาวสวยจบยังคะ ไม่บอกค่ะ
รอเดี๋ยวให้พี่ชายจีนะ
ได้ค่ะ
จ้า อ้าวเจอกันจะไปแกงเหรอ เออดีได้นะ
เยอะจังเลยค่ะ
เป็นหลานมะพร้าว
ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีหมู เดี๋ยวฉันมาเอานะเดี๋ยวไปซื้อนี่แป๊บนึงเดี๋ยวมาเอานะมีตังค์จ่ายไว้ก่อน
พระมาไหว้ แล้วใส่บาตรก็ใส่บาตร เดิมเหมือนเดิมหาเหมือนเดิมสภาพกล้องเขาอยู่ทางโน้นอยู่
เอาผักไหมคะ มะเขือค่ะ ลูกละบาทค่ะ เป็นละ5 บาทค่ะ
พี่เข้าซ้ายเดินมา
วันพระวันเจ้าไม่เว้นเลยเลยครับ สาธุสาธุ
เมาไม่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
วันพระก็ไม่เว้น ดูมันดูมัน
นี่ แหนี่ให้กินแน่ๆพระไม่เคยให้กินเลย
ไปแล้วโยม
ชีวิต
บนเมาไม่อีกแล้ว แล้วไปได้ปลามาบ้านเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรเนี่ย
โอ้ยเมาอย่างนี้มันจะไปได้ยังไง
ไม่ได้ปลานะนี่ก็อยู่ได้แล้ว
ข้านัดเพื่อนไว้ก่อนข้าไปละ
เอาโชคดีโชคดี
หลวงพ่อครับวันนี้คนน้อยคนเข้ากรุงเทพหมดเลยครับ
ไม่เป็นไรโยม
ลูกๆหลานๆก็มาอยู่กัน
นานๆทีจะมีพระมาจำวัดเรานะ
เอาเร็วๆเอาบุญจบกันนะเร็ว
จับมือด้วย
จับมือกันไว้ ทำบุญกันไว้พวกเรา ใคร อ๋อ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอให้มีความสุขสมปรารถนากันทุกคน
วันนี้วันพระผมพาชาวบ้านเข้ามาทำบุญหลวงพ่อ
ดีโยม แต่ตอนเนี้ยทางวัดของเราเนี่ย ก็มีอาตมาจำพรรษาอยู่องค์เดียว ถ้าเกิดวันหน้านะอาตมาไม่อยู่ เพราะตอนนี้ก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยแข็งแรง วันหน้าอาจจะมีพระนักพัฒนา ได้มาอยู่ที่วัดนี้ แต่อาตมาก็ขอให้โยมอยู่ในศีลในธรรม นะหมั่นทำบุญ
หลวงพ่อครับช่วยรดน้ำมนต์พวกผมหน่อยครับ
จริง
จะได้มีโชคมีลาภ จะได้เป็นสิริมงคล
จะเป็นสิริมงคลด้วย เรา
แต่ว่าเราทำไงเนี่ย
ไอ้คนนี้หนักๆเลยครับ โดนเมีย